ข้าวขยำหอมแดงเนี่ย ถ้าใครไม่เคยกินนะ บอกเลยว่าต้องไปลองจริงๆ นี่คือเมนูสิ้นคิดที่อินทำกินติดมา 3 วันแล้วครับทุกคน ในวันที่เบื่อไม่รู้จะกินอะไรนะครับ เมนูนี้คือแบบ
มันเป็นเมนูที่สิ้นคิดนะแต่มันอร่อยมาก
แค่ทุกคนเนี่ยมีข้าวหอมมะลิร้อนๆนะครับ แล้วก็บุบหอมแดงสับหยาบๆ ให้พอแบบน้ำมันหอมระเหยเข้าออก แล้วก็ใส่ลงไปโรยพริกป่นใส่น้ำปลาร้าขาดไม่ได้เนี่ยต้องบีบมะนาวไปด้วย เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากบีบไปเลยนะครับ สัก 2-3 ชิ้นให้พอออกเปรี้ยวเค็มนัวๆ แล้วก็คลุกนะครับทุกคนดูดิ หน้าตามันแบบ เมนูนี้จะ complete ที่สุดนะครับ ถ้าทุกคนดาวไข่ดาวไทยแบบกรอบๆอินเนี่ยจะชอบกินสูตรนี้มากๆ อินบอกก่อนนะว่ากินไข่เจียวเนี่ยก็ไม่เข้านะ ต้องเป็นไข่ดาวไทยแบบนี้ ไข่แดงเนี่ยต้องเป็นยางมะตูมหน่อยๆด้วยนะ แล้วก็ราดไปในข้าว จังหวะเราเขี่ยโบ๊ะเข้าให้ มันคือความครีมมี่ของไข่แดงกับความนัวๆความเปรี้ยวที่เราปรุงไปอ่ะ มีลูกอยากจะบวชให้เมนูนี้อร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ
อร่อยมาก
เฮ้ย ดูดิ
อร่อยมาก